ไทม์ไลน์นะครับสำหรับตัวละคร EX ที่คาดว่ามีสิทธิ์น่าจะเป็นกันละกัน ซึ่งทำคลิปนี้บอกไปก่อนเลย เรียกว่า เป็นการคาดการณ์มโนหรืออะไรอย่างนั้นก็ได้ครับ ส่วนใครไม่ชอบ จะปิดคลิปนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นไทม์ไลน์เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้เห็น ภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ โอเค มาเดี๋ยวขอเริ่มก่อน อันดับแรกนะครับก็คือในส่วนของตัวที่ 5 EX ตัวที่ 5 ผมเชื่อและคาดว่าน่าจะมาวันที่ 3 เพราะทางคลิปบอกไปแล้วนะครับว่าหนวดดำน่าจะมาวันที่3เนาะโอเค ทีนี้ไอตัวละครไหนเนี่ย ขอไม่สรุปขนาดนั้น แต่มันอยู่ในวงนี้คุมะหนวดดำนิกะและแซเทิร์นย้ำมันจะอยู่ในวงนี้ และเนี่ยคือไทม์ไลน์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับโอเค อันดับแรกก็คือวันที่3ชัดเจนนะ นี่คือวันที่ 3 เห็นแล้วนะ EX ตัวที่ 5กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับไทม์ไลน์อันดับต่อมาครับก็คือ EX ตัวที่ 6 ถ้าไปเทียบกับปีที่แล้วก็คือต้นเดือน 9 เลยอ่ะก็คือวันที่ 1 เลยอ่ะก็คือแชงนั่นแหละ มันจะมีตัวที่ 6 มาโอเคไหมนี่คือไทม์ไลน์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเดี๋ยวผมชี้เป้าอีกทีนะ อันนี้คือจบละต่อมาครับไทม์ไลน์อันดับต่อมาก็คือมันจะ buff ตัวละครเก่าเพื่อให้มารับมือกับตัวละครสุดท้ายได้ ดังนั้นเนี่ยไอ้3ตัวนี้มันน่าจะคัวกันเช่นตัวที่ 5 เป็นคูมะสมมุติเป็นวิ่งมีตบ warp กลับบ้านอะไรยังไงว่าไปตัวที่ 6 เป็นหนวดดำเนาะซึ่งหนวดดำอาจจะรับมือกับคูมะได้เพราะว่าคูมะมีแค่ตบ warp กลับบ้านถ้า warp ไม่ได้ก็ดึงธงไม่ได้แนวนั้นคาดว่าแบบนั้นนะครับก็อาจจะเป็นแบบสู้ซึ่งกันและกันได้ที่เหลืออยู่ที่เชิงโอเคไหมคิสรุขอตัดออกไปเลยเพราะว่า2ตัวมาใหม่มีลดความเสียหาย 80% แน่ๆและถ้ามีคิสรุจะตีไม่เข้าย้ำตีไม่เข้าเลยนะครับฆ่าได้ในกรณีที่คิสรุต้องเก็บโจมตีก่อนเท่านั้นแต่ถ้าเก็บไม่ได้คุณก็ตายอยู่ดีนะครับเตรียมตัวนะโอเคอันดับต่อมาก็คือในส่วนของตัวสุดท้ายที่มันมาปิด วงเล็บเป็นได้หลากหลายมากถ้าวงเล็บนะถ้าเป็นหนวดดำส่วนตัวผมว่ามีสิทธิ์สูงมากที่ลูฟี่เนื้อจะ buff เพราะว่า มันมีได้หลายตรรกะเนาะขอเป็นทีละตรรกะแล้วกันตรรกะที่ 1 ต้นปีหมัด กลางปีเซโต้คือโล่สิ้นปีก็น่าจะวิ่งอันนั้นคือตรรกะแรก อีกตรรกะหนึ่ง ตัวที่ 6 คือหนวดดำแล้วปีนี้ไม่มีลูฟี่ตัวไหนเล่นได้เลยคือของกลุ่มหมวกฟางมันไม่มีเลยดังนั้นเนี่ยก็เลย buff ลูฟี่ตัวเนี้ยเพื่อให้มันเล่นได้และช่วงลูฟี่ตัวเนี้ยยามาโตะไคโด buff ไปหมดแล้วครับแต่ลูฟี่ตัวนี้ยังไม่ได้ buff เลยดังนั้นมีสิทธิ์สูงเช่นเดียวกันถ้าตัวสุดท้ายเป็นหนวดดำนะผมเชื่อว่ามันน่าจะเอามาสู้ซึ่งกันและกันวงเล็บถ้าหนวดดำมาตัวที่ 6 นะแต่ถ้า สุดท้ายเนี่ยเป็นแซทเทิร์นลูฟี่ตัวนี้ก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกัน วงเล็บว่าถ้าตัวสุดท้ายมันเป็นนิกะ นิกะคู่บอนนี่โอเคงั้นตัวสุดท้ายก็อาจจะเปลี่ยนถ้านิกะคู่บอนนี่เอ้ยมันอาจจะเอาโอเด้งมาก็ได้ โอเคมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบไปเลยดังนั้นอยู่ที่ตัวละครว่าตัวไหนจะมาแต่มันจะ fix เป็นประมาณนี้นะครับโอเคเมื่อกี้บอกไปหมดละเดี๋ยวที่เหลือผมขอชี้เป้าแต่ละตัวละครบ้างในส่วนของตัวที่5มีสิทธิ์ก็คือหนวดดำจริงๆทำคลิปบอกแล้วนะครับดูคลิปนั้นได้เลยเหตุผลทั้งหมดเพราะอะไรยังไงแบบไหนคลิปนั้นบอกแล้วนะครับก็คือหนวดดำมีสิทธิ์เพราะเป็นวันเกิดของมันในวันที่3ตัวที่5นี้มันกำลังที่จะมาเนาะอันนี้คือตัวแรก อีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของตัวละครคุมะอ่ะอันนี้แน่นอนเดี๋ยวเราว่าตามอิงตามเมะ ไม่มีอะไรมากครับตัวสุดท้ายครับตัวที่6อ่ะเอาว่ามีสิทธิ์ตอนนี้ผมมองไป2ตัวก็คือ1นิกะคู่บอนนี่กับ2หนวดดำเอาละเดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลให้ว่าทำไมและเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวขอเอานิกะก่อน เนื่องจากว่าตัวละครมาคู่กันสลับมันไม่มาเลยปีนี้ยังไม่มีย้ำยังไม่มีนะครับตอนแรกคือคิดรอเนาะ S ยามาโตะไฮบีตามที่คิดรอสลับได้เนาะและตามด้วยนิกะโอเคต้นปีโอเค S ยามาโตะเข้ามาเพื่อเอามาโตะนิกะอันนั้นคือของปีที่แล้วไงแต่ปีนี้ยังไม่มีเลย ตัวสลับไม่มีย้ำว่าไม่มีนะครับมันเลยมีสิทธิ์สูงเหมือนกันที่เฮ้ยไม่แน่นิกะคู่บอนนี่อาจจะมาก็ได้ อันนี้มีสิทธิ์สูงเลยอ่ะสมมุติว่าแล้วถ้ามันมากันจริงๆน่าสนใจไหมโอ้โหไม่ต้องถามมึงทำไมล่ะโอเคเดี๋ยวผมจะขอไปในส่วนของเหรียญเลยแล้วกันคือถ้ามันมาจริงอ่ะผมจะบอกว่าเป็นตัวละครที่แม่งไม่ควรข้ามเลยอ่ะแต่เหรียญน่ะผมเชื่อว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็น่าจะได้เพราะคนน่าจะเปิดและเล่นกันเยอะ นะน่าจะเยอะกว่าคิซารุด้วยซ้ำคนยอมเติมอ่ะอันดับแรกเลยคือเหรียญบอนนี่ครับเพราะว่าเหรียญบอนนี่อ่ะมันเป็นเหรียญสายโล่ skill 2อยู่แล้วซึ่งถ้ามันเป็นจริงหมายความว่าคุณสามารถเอา นิกะคู่บอนนี่อ่ะ เป็นเหรียญแทนได้เลยอีกเหรียญนึงอ่ะแทนเลย ย้ำนะ นิกะคู่บอนนี่นะครับดังนั้นน่ะแท็กตัวละครของนิกะคือจะยาวเหยียดเลยครับยาวเหยียดแบบไหนอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกันลองเป็นลูฟี่ตัวเนี้ยอ่ะเพื่อนๆลองดูแท็กมันดีๆนะแท็กมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะซึ่งแม่งจะเพิ่มพารามิเซีย ของบอนนี่และกลุ่มโจรสลัดบอนนี่เพิ่ม อีกอันนึงด้วยนะผมเลยบอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนมากครับแล้วเดี๋ยวที่เหลือค่อยรู้ว่าเหรียญนั้นอ่ะมี trait อะไรแต่ที่แน่ๆมันมี2แนวก็คือเอามาแทนเซตเหรียญเนี้ยเหรียญใดเหรียญหนึ่งแน่ๆละอันนี้คือแน่นอนด้วยอันที่2ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือเซตเหรียญบอนนี่คุณก็ได้ใส่แน่ๆครับแล้วทีนี้มันมีอีกปัจจัยที่ผมอยากจะมาย้ำให้ดู ผมว่ามีสิทธิ์อนาคตมีสิทธิ์มากๆที่เกมจะทำสูงแบบสูงเลยอ่ะโอเคอย่างแรกดูที่พารามิเซียก่อน คุณเห็นไหมว่าหลบหลีก ย้ำหลบหลีก 10% จำไว้ดีๆนะ 10% คือใส่3เหรียญนะครับส่วนอีกอันนึงกลุ่มโจรสลัดบอนนี่ skill 2 20 อยากให้ทดไว้นะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูในส่วนของตัวละครลูฟี่ คุณลองดูดีๆนะกลุ่มหมวกฟางมันก็จะมีเหมือนกันใช่ป่ะบอนนี่ก็มีเพิ่มย่น skill 2อ้าว งั้นเท่ากับว่า2เหรียญรวมกันก็ 30-40% เลยดิครับ มีสิทธิ์สูงมากครับผมบอกเลยตัวไม่มาเหรียญอีเวนต์ก็ต้องมีผมบอกเลยมันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่า ไฮไลท์ในรอบนี้ในการสู้อ่ะมันมีตอนแรกก็คือลูฟี่สู้กับรุจิอันนั้นคือไฮไลท์ก่อหัวไข่นะไฮไลท์ต่อมาก็คือบอนนี่แซทเทิลคุมะและอันดับสุดท้ายไฮไลท์ของมันพูดผิดก่อนหน้านั้นก็คือนิกะสู้กับคิซารุด้วยใช่ไหมไฮไลท์ที่2ไฮไลท์ที่3คือบอนนี่คุมะและแซทเทิลไฮไลท์ที่4คือนิกะสู้กับแซทเทิลถูกไหม ยังไงมันก็มาผมบอกเลยมันมาแน่แล้วถ้ามามันจะเป็นอย่างนี้แหละ โอเค skill 2อ่ะมันจะได้ 30% ไปเลยชัดเจนนะคุณไม่ต้องห่วง trade ตัวละครแล้วแบบเช่น trade อันเนี้ยเมื่อธงน้อยกว่าได้10ไม่ต้องสนเหรียญนี้เอาออกเลยคุณจะไม่ได้ใช้อีกเลยครับจริงๆไม่ได้รอเล่นด้วยเหรียญนี้คือตัดทิ้งได้เลยอ่ะเพราะว่าเหรียญนั้นมันจะมาแทน 30% ตลอดเกมโดยที่แม่งไม่แคร์อะไรเลยชัดเจนนะเพราะมันจะย่นไปเลยอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือเมื่อกี้กลุ่มหมวกฟางใช่ป่ะพารามิเซียไปแล้วอันนี้โซออนต่อครับดังนั้นหมายความว่ามันจะเป็นเซตเหรียญที่ย่น cooldown 20% โคตรน่าสนใจนะคือ skill 2 30 ย่น cooldown อีก 20 มันไม่มีเหรียญไหนในเกมที่ทำได้แล้วนะครับ ย้ำว่าไม่มีนะ เป็นเซตเหรียญแรกของเกมและเชื่อว่าน่าจะมาอย่างใดอย่างหนึ่งตัวไม่มาอีเวนต์แม่งก็ต้องมาปีนี้ไม่มาปีหน้ามึงก็ต้องมาและมาแน่ๆซึ่ง เหรียญลูฟี่ถ้าลองกลับไปดูพี่น้องบุญธรรม คุณลองดูนะตอนที่มันโอนิงาชิมะสู้กับไคโดอ่ะคุณลองดูนะ1เหรียญ2 3 4คุณเข้าใจป่ะ4เหรียญยังไม่รวมกับตัวละครคุณลองดูนะเมื่อกี้4เหรียญอีเวนต์นะตัวละคร1 2วาโนะวาโนะวาโนะ3เท่ากับ7หมายความว่าหัวไข่มันก็ไม่ต่างกันไม่ต่างเลยตอนนี้มากี่ตัวแล้วตอนนี้ถ้านับตัวละครมาแค่1ยังขาดอีกนะ ตัวละครยังขาดอีก1นะครับแต่เหรียญอีเวนต์เนี่ยมาละ1 2 3อีเวนต์เดี๋ยวก็มีอีก1รอดูผมเลยบอกว่ารอดูได้เลยมาแน่ๆอีเวนต์อีก1ตัวอีก1มีสิทธิ์สูงที่มันจะมาเพิ่มหรือไม่ก็ตัว2แต่เชื่อว่าตัว1นะครับอันนี้เคลียร์ในส่วนของเหรียญดังนั้นเลยให้เข้าใจนะตรงนี้ว่าถ้าบอนนี่คู่ลูฟี่มาโคตรน่าสนใจที่สุดสำหรับในรอบนี้เพราะจะคุ้มแบบคุ้มชิบหายเลยอ่ะ นี่แค่เหรียญยังไม่รวม sup นะครับมันจะเป็น sup ที่มีทั้งพารามิเซียทั้งโซออนคือ โอเคหวังว่าน่าจะจบในส่วนของลูฟี่นะครับเปลี่ยนสลับตัวได้ปีนี้ยังไม่มีและมีสิทธิ์มาด้วยนะครับมีสิทธิ์ด้วยนะถ้าปีนี้ไม่มาต้นปีก็น่าจะมีสิทธิ์เหมือนกันโอเคไม่ปีนี้ก็ต้นปีมีสิทธิ์อยู่ดีนะครับให้เข้าใจนะตรงนี้เลยนะโอเคในส่วนของตัวละครหนวดดำกันบ้างเมื่อกี้ ลูฟี่นิกะโอเคทีนี้ถ้าเรามาคุยในส่วนของหนวดดำนะครับมาตัวปิดท้ายเอาแล้วทำไมต้องเป็นหนวดดำด้วยล่ะโอเคถ้าเราไล่ไทม์ไลน์นะครับ 1เป็นธีม4จักรพรรดิครับเนื่องจาก100ล้านดาวน์โหลดเป็นนิกะเนาะ150ล้านเป็นแชงค์200ล้านมาละ200ล้านก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่อาจจะเป็นนิกะก็ได้ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วเนาะหรืออาจจะเป็นหนวดดำก็ได้ก็คือเป็นธีม4จักรพรรดิถ้าปีนี้เป็นหนวดดำปีหน้าคอร์สกิลมาแน่นอนอันนี้ตอบ แบบล่วงหน้าเลยอะโต6ปีหน้าคือคอร์สกิลอันนี้คือผมล่วงหน้าเลยนะก็คือมีสิทธิ์สูงมากถ้าเรานี้เป็นหนวดดำตัวที่6นะย้ำถ้าปิดท้ายนะก็คือ250ล้านดาวน์โหลดก็น่าจะเป็นคอร์สกิลบาร์กี้นั่นแหละครับแล้วมันอาจจะวน อีกหนึ่งทีโอเคไหม มันอาจจะวนอีกหนึ่งทีในรอบ8ปีอะไรยังไงก็ว่าไปโอเคอันนี้คือประเด็นแรกประเด็นต่อมาครับทำไมต้องหนวดดำด้วยเมื่อกี้อธิบายแล้วก็คือว่า แชงสู้คิด มาแล้วย้ำมาแล้วก็คือของปีที่แล้วใช่ไหม แชงสู้คิดมาไปแล้วจบนะและอีกฝ่ายก็คือรอสู้หนวดดำยังไม่มา ดังนั้นมันเลยว่างอยู่โอเคไหม ในส่วนนี้มันว่างอยู่นะครับมันเลยมีสิทธิ์สูงมากที่มันจะมาเช่นเดียวกัน มันมีเหตุผลของมันที่มันจะมาเนาะแต่ก็ไม่แน่บางครั้งก็อาจจะแบบ คาดว่าตัวมันจะมาก็เลยหาเหตุผลที่ตัวมันจะมาอันนั้นก็แล้วแต่ที่ควรจะคิดแล้วกันว่ามาแนวไหนก็อีกเรื่องนึงเนาะโอเคก็ผมบอกเป็นประมาณนี้แล้วกันว่ามันมีสิทธิ์หมดเลยแต่ให้ย้ำว่า4ตัวนี้มาแน่นอนย้ำอีกทีคูมะหนวดดำแซทเทิลและนิกะแต่ส่วนตัวผมมองว่าตัวท้ายอ่ะไม่ลูฟี่ก็หนวดดำตัวที่5เนี่ยคือคูมะ ถ้าถามผมเนี่ยน่าจะเป็นแบบนั้นถามผมนะผมเชื่อว่าแบบนั้นเพราะตัวที่5ถ้าเป็นหนวดดำมันจะแหม่งๆแต่ที่เหลือเป็นได้ไหมก็ได้ ตัวที่5เป็นหนวดดำเลยตัวที่6เป็นนิกะก็ได้เพราะยังไงมันก็คนละกลุ่มคนละก้อน เป็นได้หมดเลยครับไม่ได้ติดอะไรนะถ้ามาก็มาก็ไม่ได้มีอะไรก็คูมะไป legend ไปแค่นั้นเองนะครับมันแทรกได้หมดเนาะโอเคคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับไทม์ไลน์เนาะถือว่าผมบอกครบเลย ยันสิ้นปีเดี๋ยวที่เหลือเป็นตัวละครอะไร trade แบบไหนยังไงเดี๋ยวค่อยไปลุ้นพร้อมกันแล้วกันเนาะ